Premier League สดทุกคู่ทุกประตูที่ True Visions
ทวงทันทุกแมตช์ทันใจทุกนัด ไฮไลท์ Premier League ที่ True ID ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทางช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับ วันนี้จะพามาชมไฮไลท์แล้วก็จังหวะสำคัญหรือว่าช็อตสำคัญในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของราฟ รังนิกครับพ่ายคาบ้านให้กับวูฟแฮมตันไปแบบบุดหวิด0-1นะครับ ก็มีประตูเดียวที่เกิดขึ้น แต่ว่าเรามีจังหวะสำคัญที่เกิดขึ้นในเกมนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไปเริ่มกันที่ line up ของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตันกันก่อนนะครับ ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนี่สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ วันนี้คริสเตียโนโรนัลโดลงสนามเป็นตัวจริงได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ 11 ตัวจริงครับ ประตูเป็นดาบิดเดเคอานะครับ ขณะที่เกมรับก็ยังถือว่าเป็นชุดเดิมนะครับราฟาเอลวารานเล่นกับฟิลโจนส์ครับวันนี้พลิกโผเลยครับฟิลโจนไม่รู้มายังไงนะฮะกลางเนมันยามาติชสกอตแม็กทูมิเน่ครับขณะที่ตัวรุกมีเมสันกรีนวูดนะเจดอนซานโชนะครับเอดิสันคาวานี่แล้วก็ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยแนวรุก วันนี้ใช้ราอูคิมิเนสครับไรเนอร์โพเดนส์แล้วก็ฟรานซิสโกตรินชาวเกมรับยังนำโดยคอนอร์โคดี้เหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าวูฟแฮมตันช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นมาเยอะมากๆนะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของวูฟแฮมตัน ได้เขี่ยก่อนนะครับ บอลของแมนยูไนเต็ดครับเมสันกรีนวูดวางออกมาทางซ้ายเดียวๆเลยครับเจดอนซานโชทางซ้ายมีโรนัลโดแต่ว่าซานโชเลือกยิงเองไปติดบล็อก ไหลมาทางขวาใช้คาวานี่ไม่ดีครับโดนบล็อกดักไว้ได้ แม่บอลของเจดอนซานโชครับซ้ายโรนัลโด sprint หน้าตั้งมาเลยครับโอ้แต่แกไม่ให้ครับจริงๆให้ได้เหมือนกันนะครับเลือกยิงเองครับอาจจะมองเห็นว่ามุมมันกว้างกว่าครับ บอลของแมนยูไนเต็ดโดนสวนกลับเอาละครับคิมิเนสให้กับแดเนียลโพเดนส์ วานบิซาก้าก็หน้าตั้ง หน้าตรงมาเลยครับแล้วก็ยิงไปติดเซฟดาบิดเดเคอาครับโอ้นี่ความเร็วครับจีจาดมากหนูริ่งมากครับทาง แดเนียลโพเดนส์ครับโอ้วานบิซาก้าไม่ทันครับนี่ก็หลุดตำแหน่งขาประจำอยู่แล้ว ซ้ายของโพเดนส์เตะมุมครับเปิดโด่งเข้ามายังหม่งสกัดทิ้งได้แล้วก็ยิงสวนลูกนี้ปัดทิ้งได้โอ้โห เกมนัดที่แล้วก็เซฟเหลือเกินเกมนี้ก็ยังเซฟครับรูเบนเนเวสครับนักเตะที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยิงสวนครับแหมเห็นมาโตโควาซิชยิงได้ก็ขอลองบ้างแต่ว่าดูทิศทางลูกนี้ต้องมีโอกาสเหินข้ามคานนะครับ อู้แต่ลูกนี้นี่ใบไม้ร่วงเลยครับโอ้โหไม่ปัดก็ไม่แน่นะฮะมีโอกาสเสียบใต้คานเหมือนกันแต่มุมอีกครับเปิดโด่งมาหม่งสกัดทิ้งไม่ดียิงสวนลูกนี้ข้ามคานครับแหมนี่จะเลียนแบบเหมือนกันครับ เฟอร์นันโดมาเซาครับโอ้โห วูฟแฮมตันมาอีกแล้วครับขึ้นมาทางขวาเซเมโดได้ซัดติดเซฟเดเคอาเตะสกัดทิ้งไว้ก่อนโอ้โหที่บ้านใครครับเนี่ย โรงละครแห่งความฝันจริงๆคิมิเนสดีดขึ้นมาทางซ้ายกับโพเดนส์ธงไม่ขึ้น โพเดนส์ พยายามดึงจังหวะอยู่แล้วยิงครับโอ้โหยิงหรือเยี่ยวครับเบาเหลือเกินครับลูกยิงของเดนิเอลโพเดนส์ที่เสาแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จังหวะทะลุลูกนี้แหมตัวสุดท้ายเหมือนราฟาเอลวารานยืนต่ำอยู่นะครับธงเลยไม่ขึ้น โอ้แค่เห็นฟิลโจนลงสนามนี่ก็แปลกใจแล้วนะครับสำหรับแฟนบอล Premier League ได้ซัดอีกทีติดบล็อก อ้าวแล้วโรนัลโดหม่งคืนหลังไม่ดีบอลอยู่ที่ราอูล คิมิเนสแล้วทางซ้ายครับมาซาวเปิดคิมิเนสโขกไม่ตรงกรอบโอ้โหเกือบพลาดเกมรับแมนยูไนเต็ดครับแม่ ไปเล่นอันตรายครับ แล้วดูโรนัลโดครับจะหม่งคืนนี่ครับยังดีที่ราอูล คิมิเนสแกไม่เอาบอลลงนะครับ อ๋อแต่เปิดลูกนี้ก็ล้ำหน้าครับยืนเดี่ยวๆเลยครับแต่ก็โหม่งออกอยู่ดีครับแมนยูไนเต็ดนานๆจะได้สวนสักทีครับท้ายครึ่งแรกเอดิสันคาวานี่ยิงลูกนี้โอ้ขวามีเพื่อนเรียกอยู่ไม่ให้ครับ แม่คาวานี่ยกมือขอโทษเลยครับเอ๊ะแมนยูไนเต็ดนี่เกมรุกมันยังไงเหมือนกันนะครับ จังหวะที่ควรจะได้ก็ไม่ได้นะครับจังหวะที่จะให้ก็ไม่ให้ครับแม่ โอ้กรีนวูดนี่ง้างรอเลยครับ ท้ายครึ่งแรกมาอีกรอบหนึ่งครับโรนัลโดอ้าวลงไปนอนครับลูกนี้ครับโอ้โหเจ้าจุดโทษครับ แม่แกนอนเฉยเลยครับไม่รู้ไงแกง่วงหรือเปล่าครับแล้วก็เป่าจบไปเลยครับผู้ตัดสินบอกไม่ต้องดูครับภาพ replay มาดูที่ครึ่งหลังครับ ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดครับฟิลโจนส์ โอ้ไม่เอ่ยชื่อนี้นานมากครับกรีนวูดเข้าซ้ายแล้วซัดไม่เข้ากรอบครับนี่เป็นซ้ายข้างถนัดด้วยแล้วก็เป็นลูกเก่งของเขานะครับ นี่ก็หายจากโควิดมาแล้วนะฮะบอลทุ่มครับซานโช ให้กับมาติชหักมาแล้วได้ซัดโอ้ชนคานครับแม่ลูกนี้เข้าเรียบร้อยครับ โอ้ จังหวะ tap in เข้ามาสวยมากนะครับมาติช ตรงนั้นคนเดียวเลยครับระยะจุดโทษยิงชนคานครับนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมสำคัญเหมือนกันนะครับจังหวะยิงชนคานของ ทางบรูโน่ แฟร์นันเดสครับไม่ใช่ซานโชนะฮะบรูโน่นะครับโอ้แล้วโรนัลโดในบอลหม่งซ้ำก็ไม่ได้ฟรีคิกแมนยูเปิดมาได้โขกโอ้เซฟเฉยเลยครับแต่ว่าล้ำหน้าครับลูกนี้ โอ้หม่งระยะประมาณนี้นี่โรนัลโดไม่เหลืออยู่แล้วครับแต่ว่าธงขึ้นครับ นาที 68 ครับดับฝันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการขึ้นนำ ขยับลงไม่ทันครับแม่ แกกะขยับลงมานั่นแหละครับแต่ว่าไม่ได้นะครับอูโคเซซานี่ก็ยังอุตส่าห์เซฟนะครับ แมนยูมาใหม่ครับครึ่งหลังดีขึ้นออกมาทางซ้ายโรนัลโดหลุดมาเดียวๆได้ซัดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับแหมลูกนี้เหมือนลูกที่ยิงนิวคาสเซิลตอนแกย้ายมาใหม่ๆนะฮะ ซ้ายลูกนี้เริ่มเบี้ยวเลยครับโรนัลโดบอกโหอายุขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ขึ้นมาคนเดียวเลย น้ำหนักสวยด้วยครับ เกมรับวูฟคอนอโคดี้ก็ไปบีบดีนะครับ ซ้ายของโรนัลโดวันนี้โดนบทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วก็ฟรีคิกของวูฟครับนาที 75 ปั่นลูกนี้ชนคานครับแม่มีให้ได้เสียวเหมือนกัน โรแมงไซอิสครับ นักเตะทีมชาติโมร็อกโกนี่ก็เล่นทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็คเอาทุกอย่างนี่ฟรีคิกก็เอาครับ จริงๆระยะพวกนี้ต้องเป็นมูตินโญ่ต้องเป็นรูเบนเนเวสครับแต่ว่าแหมปล่อยให้ยิงบ้างครับซ้าย เดเคอาก็เช็คแล้วครับลูกนี้ไม่เข้ากรอบแล้วก็นาทีบาปมาแล้วครับอาดามาตาเร่เจอกับลูกชอลูกชอบอกโอ้โหกินข้าวหรือกินเวครับทำไมหนาเหลือเกินอาดามาตาเร่เปิดโด่งเข้ามาหม่งสกัดทิ้งไม่ดีจับได้หน้าขีดโทษมูติโญ่ซัดลูกนี้เสียบมุมเลยครับโอ้โหนาที 82 ครับ นี่ก็เคยเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานานครับชาวมูตินโญ่ครับตัวแสบ ยิงให้วูฟแฮมตันนำ 1-0 ครับมงสกัดออกมาไม่ดีครับแล้วก็มูตินโญ่ซัดลูกนี้ครับ หายเลยครับเดเคอาโดนบังด้วยนะครับ แล้วก็จบเกมครับก็เป็นวูฟแฮมตันที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้1-0ครับช็อตสำคัญในเกมนี้ครับผมมองว่ามี2ช็อตนะครับช็อตแรกเนี่ยก็คือจังหวะที่แมนยูไนเต็ดเกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับจังหวะยิงชนคานของบรูโน่ เฟร์นันเดสคือถ้าได้ลูกนี้ผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอกาสชนะสูงมากๆแล้วก็วูฟแฮมตันน่าจะไม่มีอะไรแล้วด้วยครับบอลจากทุ่มนะครับมาติชหักกลับมาแล้วได้แปรระยะนี้ชนคานครับคือก็พยายามจะแปรหลบ โชเซซานั่นแหละครับแต่ว่าต้องชมครับว่าโชเซซาก็พยายามที่จะปัดแล้วนะครับแต่ระยะตรงนี้ไม่ไหวนะครับ หมดสิทธิ์นะครับโอ้โหแต่ยิงเหินไปนิดเดียวลูกนี้ถ้าเข้าจบเลยครับผมว่าแมนยูอย่างแย่ก็เสมอครับมีลุ้นถึงชนะแล้วก็ช็อตสำคัญของเกมนี้ก็คือท้ายเกมครับนาที 82 นั่นแหละจังหวะอาดามาเตาเร่กระชากแล้วหม่งสกัดมาโชคร้ายครับหม่งไม่ดีมาเข้าทาง ปูตินโญ่ยิงเหมือนจะแป๊กด้วยนะครับแต่ก็เสียบเสาเข้าไปครับดูกันหลายๆมุมครับจังหวะนี้ เป็นนักเตะที่วางเท้าดีครับแต่ว่าลูกนี้แหมเหมือนจะมีดวงด้วยครับยิงแบบนี้เดวิด ดีคาที่ว่าเซฟดีๆก็หมดสิทธิ์อาดามาเตาเร่ครับกระชากหลบมา จังหวะโหม่งสกัดหน้าเขตโทษแล้วยิงครับโอ้โหเสียบเสานี่โคตรมองมุมหลังนี่มองมุมนี้ก็เห็นครับว่าโอ้มันเสียบโคนเสาจริงๆครับ คมกริบเลยครับโดนบังด้วยครับสำคัญคือเดวิดเดคาโดนบังครับมีให้ดูหลายๆมุมครับว่าโดนยังไงครับ โอ้โหแฟนเรียกว่าชายชุดแดง V2 นี่ดีด้ากันใหญ่ครับ แล้วก็จบเกมนะครับก็เป็นทางวูฟแฮมตันครับที่บุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้1-0ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ